สนับสนุนรายการโดย
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิวทำให้รอยแตกลายและดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย
บริษัทสีไทยซูเปอร์แวร์โคราชจำกัดผู้ผลิตภาชนะเมลามีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ตำรวจพิจารณาข้อหาทนายตั้มคดีเจ็ดสิบเอ็ดล้านพยานหลักฐานเยอะมากสนธิประกาศทนายตั้มต้องไม่มีที่ยืนในสังคม ดี เอส ไอ พบเส้นเงินที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองคดีดิไอคอนยอดผู้เสียหายแจ้งความเกินหมื่นรายความเสียหาย สามพัน กว่าล้านบาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแสดงความเสียใจสี่แรงงานไทยเสียชีวิตจากเหตุฮิสบอลเลาะห์โจมตีภาคเหนืออิสราเอลประสานทูตเร่งอพยพด่วน อดีตพนักงานแบงก์ชาติกว่า สี่ร้อย คนออกจดหมายเปิดผนึกขอให้เลือกประธานบอร์ดอย่างรอบคอบโปร่งใสเป็นอิสระ ประชาชนตอบรับหวยสามหลักงวดแรกกว่า แปดหมื่น คนขายได้ล้านแปดแสนใบพร้อมเพิ่มจุดจำหน่าย รู้ทุกข่าวสารรอบวันทันลึกรอบด้านทั่วไทยทั่วโลกกับเล่าข่าวข้นโดยกนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวข้นคืนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเมื่อวานนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมมีเหตุการณ์ ยิงถล่มจากกลุ่มฮิสบอลเลาะห์มาทางภาคเหนือของ อิสราเอลนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต เจ็ดคนนะครับเจ็ดคนนี้เป็นคนอิสราเอลสามแล้วก็เป็นคนต่างชาติสี่คนคนต่างชาติสี่คนนั้นเป็นคนไทยหมดเลยครับท่านผู้ชมฮะเป็นที่น่าเสียใจมากนะครับทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟก็รายงานนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่คนงานไทยกำลังทำงานในสวนแอปเปิล ใกล้เมืองเมทูล่าซึ่งอยู่ติดกับชายแดนเลบานอนนะฮะโดยทางนายจ้างได้ขออนุญาตนำคนงานไทยเข้าไปทำงานในพื้นที่เป็นระยะเวลาสั้นๆก่อนจะถูกจรวดจากฝั่งเลบานอนโจมตีใส่ส่งผลให้ทั้งคนไทยและนายจ้างเสียชีวิตนะฮะ ก็จากการยืนยันล่าสุดนะครับ สี่คนที่เสียชีวิตท่านผู้ชมฮะคุณอัครพลวรรณใส อยู่อุดรธานีนะครับ